สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีมังกร ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ สำหรับเดือนตุลาคมนี้นะคะ คนลัคนาราศีมังกร เป็นเดือนรับทรัพย์นะคะ เป็นเดือนที่มีโอกาสดีในเรื่องของการงานการเงินนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่มีเกณฑ์ของการพูดจาเป็นเงินเป็นทองอยู่นะคะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะของคุณนะคะ ในเดือนตุลาคมนี้จรกลับมาอยู่ในภพกัมมะ กลับมารับตำแหน่งเกษตราธิบดีตลอดช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยก็หมายถึงความมั่นคง ส่งผลให้การงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ มีเกณฑ์ดีๆเข้ามานะคะ มีโอกาสได้งานใหญ่โครงการใหญ่ มีโอกาสที่จะได้กำไรเข้ามาเป็นอย่างดีนะคะ มีโอกาสที่จะได้งานที่ทำกำไรให้เป็นอย่างดีนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือในช่วงเดือนตุลาคม คนราศีมังกรเนี่ยจะมีโอกาสได้งานที่ถูกใจถูกจริต ได้งานที่เหมาะกับความรู้ความสามารถ เหมาะกับความสนใจของคุณเข้ามานะคะ และแน่นอนว่าเป็นงานที่ทำเงินทำกำไรให้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะของคุณเนี่ยกุมอยู่กับดาวพุธเจ้าเรือนสุภะนะคะ ซึ่งดาวพุธกับดาวศุกร์เขาจะเข้ามาอยู่ร่วมราศีกันตั้งแต่วันที่ 6 จนถึง 16 ตุลาคมนะคะ ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุที่ส่งเสริมในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ ส่งเสริมในเรื่องของการพูดคุยเจรจา ในเรื่องของการค้าการขาย ในเรื่องของการตลาด และแน่นอนว่าในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไรด้วยนะคะ ส่งผลให้การงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ จะดีโดดเด่นและเฮงมากๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้อะไรเข้ามาแบบฟลุกๆแบบโชคช่วยด้วย เนื่องจากตั้งแต่วันที่ 9 ตุลาคมนะคะ ดาวเกต ดาวของศาสนา ดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดาวของการที่จะได้อะไรมาแบบฟลุกๆแบบปาฏิหาริย์เนี่ย ก็จะจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะของคุณด้วยเช่นกันนะคะ และการที่มีดาวพุธกับดาวศุกร์โคจรอยู่ในภพกัมมะ แล้วก็มีดาวเกตอยู่ในภพลาภะแบบนี้นะคะ ส่งผลให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ดวงผู้ประถมจะโดดเด่นมากนะคะ ติดต่อการงานอะไร เจรจาการงานอะไรก็มักจะมีความคล่องตัว มีความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะ เรื่องของการขอความร่วมไม้ร่วมมือกับใครเองก็จะมีโอกาสประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีด้วย เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย ดวงผู้ประถมโดดเด่นนะคะ เวลาที่ดวงผู้ประถมโดดเด่นเนี่ยก็จะมีคนสนับสนุน มีคนช่วยเหลือ มีคนคอยเกื้อหนุนนะคะ ติดต่อการงานอะไรมันก็จะง่ายจะคล่องตัวนะคะ ไปเจรจาการงานไปคุยการงานอะไร ต่อให้เป็นเรื่องยาก ต่อให้เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องที่ดูแล้วมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่มันก็จะมีโอกาสฟลุกสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการนะคะ เรื่องของความก้าวหน้าในช่วงครึ่งเดือนแรกเองก็ดีและโดดเด่นเช่นกัน เนื่องจากในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ มีพระอาทิตย์ดาวของชื่อเสียงความสำเร็จ ดาวของความก้าวหน้า โคจรอยู่ในภพสุภะซึ่งเป็นภพของโชคลาภความสำเร็จนะคะ ส่งผลให้เรื่องของการงานก็จะมีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีอีกด้วย จะไปคุยเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ ไปคุยการงานที่ต้องใช้ power สูงๆ หรือติดต่อการงานกับคนที่มี power สูงนะคะ ก็จะมีโอกาสสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยเช่นกันนะคะ รวมถึงเรื่องของการงานการเงินอะไรที่คุณไปติดต่อ คุณไปเจรจาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีเข้ามา และในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะนำสิ่งที่รักสิ่งที่ชอบ เป็นงานอดิเรก หรือเป็นความสามารถพิเศษที่มีอยู่นะคะ ออกมาทำเงินทำกำไรให้กับคุณได้นะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมีโอกาสจากการรับทรัพย์หลายทางนะคะ มีโอกาสที่จะทำเงินทำกำไรได้จากงานเสริมงานพิเศษ จากช่องทางพิเศษอื่นๆนะคะ และการที่ในช่วงเดือนตุลาคม ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยู เริ่มโคจรถอยหลังในภพปุตตะเป็นเดือนแรกนะคะ ก็ส่งผลให้คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มทดลองอะไรใหม่ๆ แต่ไอ้อะไรใหม่ๆที่ว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณอยากทำมาก่อน เป็นเรื่องที่คุณคิดเอาไว้แล้ว แต่ยังไม่สบโอกาสยังไม่ได้ทำสักทีนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของงานเก่า โครงการเก่า โปรเจกต์เก่าที่คิดเอาไว้แล้ว อาจจะวางแผนไปได้ครึ่งทางแล้ว แต่ยังไม่สบโอกาสยังไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะคะ ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมเป็นต้นไป จะมีโอกาสได้เอากลับมาปัดฝุ่นใหม่ มีโอกาสได้เอากลับมาเริ่มทำอย่างจริงจังสักทีนะคะ ซึ่งในรอบนี้ดาวพฤหัสจะโคจรถอยหลัง 4 เดือนนะคะ จนถึงช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของปี 68 นะคะ ส่งผลให้เรื่องของการงานที่คุณอยากจะทำเนี่ยยังมีโอกาสทั้งในเรื่องของการวางแผน แล้วก็ในเรื่องของการลงมือทำด้วยนะคะ ถ้าคุณมีเรื่องที่อยากจะทำอยู่แล้วนะคะ มีงานอดิเรกอะไรที่ทำอยู่นะคะ หรือมีอะไรที่มันเป็นเรื่องที่ชอบ เรื่องที่อยากจะทำ เรื่องที่ศึกษาหาความรู้มาสักพักใหญ่ๆแล้ว ช่วงนี้ก็ลองเปิดตัวดูนะคะ จะมีโอกาสทำเงินทำกำไรเข้ามานะคะ เพียงแต่ในเรื่องของการเงินเนี่ย เรื่องของการเงินการลงทุนอย่าเพิ่งออกตัวแรงนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย ดาวเสาร์ดาวประจำตัวของคุณยังคงเดินพักหรือเดินถอยหลังอยู่ในภพการเงินนะคะ แต่จะเดินถอยหลังเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากนี้อะไรที่มันเคยล่าช้า อะไรที่มันเคยอึดอัด เคยหงุดหงิด เคยมีความกดดันในเรื่องของการเงิน หลังจากเดือนตุลาคมไปแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ดาวพฤหัสเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนศาสชะของคุณด้วยนะคะภพศาสชะเนี่ยเป็นภพของการงาน เป็นภพของสังคมนะคะ การที่ดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูโคจรถอยหลังพร้อมกันในภพปุตตะเนี่ยก็ส่งผลให้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ อาจจะเป็นการไปลงคอร์สใหม่ หรือเป็นการที่ไปเรียนเสริม หรืออาจจะได้ทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆ ที่ทำให้ได้พบปะพบเจอผู้คนใหม่ๆ มีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนสังคม ได้เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะคะ ซึ่งไอ้การเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ การที่จะได้เดินทางไปนู่นมานี่บ้างเนี่ย มันจะนำโอกาสดีๆในเรื่องของการงานการเงินเข้ามาให้กับคุณด้วยนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะๆนะคะ คอยมองหาโอกาสในเรื่องของการทำเงินทำกำไรเข้าไว้นะคะ แล้วก็อย่าคิดมาก อย่าเพิ่งไปปรุงแต่งอะไรให้มันวุ่นวายนะคะ ทดลองทำดูก่อน เพราะว่าด้วย character ของดาวประจำตัวของคุณซึ่งเป็นดาวเสาร์นะคะ ก็จะทำให้คนราศีมังกรเนี่ยมักจะคิดเยอะในทุกๆเรื่องนะคะ ซึ่งบางครั้งคิดเยอะเกินไป กว่าจะได้ลงมือทำก็อาจจะเลยโอกาสที่ดีมากไปแล้ว หรือคิดเยอะเกินไป เรื่องที่อยากจะทำก็เลยไม่ได้ลงมือทำสักที ดังนั้นบางเรื่องบางอย่างถ้าอยากจะทำในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ลงมือทำเลยนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆทำให้มัน perfect ทีหลัง เพราะว่าคนราศีมังกรเนี่ยเป็น perfectionist อยู่แล้ว เพียงแต่ถ้าคุณจะรอให้มัน perfect ก่อนแล้วค่อยทำก็จะกลายเป็นเริ่มต้นได้ยากนะคะ และในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดวงชะตาดีและโดดเด่นมากกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ทั้งในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไร และในเรื่องของการมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้วยนะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกมีดวงที่จะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี ที่จะคอย support คุณ คอยบอกโชคบอกลาภแนะนำช่องทาง ในเรื่องของการทำเงินทำกำไรเข้ามาให้นะคะ แต่ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ดวงชะตาเนี่ยจะอ่อนลงนะคะ เกณฑ์มาตรฐานจะอ่อนลงเนื่องจากช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะมีดาวจรถึง3ดวงเลยนะคะ ที่ย้ายไปแล้วไปรับตำแหน่งที่ไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่นะคะ ก็จะทำให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดวงชะตาจะอ่อนไปสักนิดนึง จะไม่ค่อยเหมาะกับการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือไม่ค่อยเหมาะกับการทำเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญนะคะ แต่จะเหมาะกับการเก็บเล็กผสมน้อย สะสมความสำเร็จไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้มันเติบโตก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเองนะคะ ทั้งพระอาทิตย์และดาวอังคารโคจรเข้ามาอยู่ในตำแหน่งสำคัญของดวงชะตานะคะ และมารับตำแหน่งนิดทั้งคู่ ซึ่งนิดเนี่ยแปลว่าเล็กน้อย ดังนั้นคนที่จะช่วยคุณได้ก็จะ power ไม่ได้เยอะเหมือนเดิมแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะช่วยเหลือกันช่วยกันทำงานมากกว่า ซึ่งดาวอังคารเนี่ยเขาจะโคจรเข้ามาเล็งลัคนาของคุณ ก็จะมาเสริมในเรื่องของความขยันนะคะ แต่อาจจะขยันเป็นพักๆ เนื่องจากดาวอังคารเนี่ยได้รับตำแหน่งนิด ก็อาจจะมีแบบทำๆหยุดๆนะคะ ส่วนพระอาทิตย์เองก็มารับตำแหน่งนิดในภพกัมมะเช่นกัน เรื่องของการที่จะมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนี่ยก็ power น้อยลงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการรับทรัพย์ทำกำไร ก็จะมีลักษณะที่อาจจะไม่ได้มีความสม่ำเสมอเหมือนในช่วงครึ่งเดือนแรก หรือมีเกณฑ์ที่จะต้องหมุนเงินมากขึ้นนะคะ เนื่องจากในช่วงครึ่งเดือนหลัง ดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะของคุณ โคจรเข้าไปอยู่ในภพลาภะ ไปรับตำแหน่งประซึ่งแปลว่าบั่นทอน แปลว่าไม่ถาวรนะคะ เข้าไปกุมอยู่กับดาวเกตที่จับจองพื้นที่อยู่ก่อนนะคะ ซึ่งดาวศุกร์โดยความหมายของตัวเองก็หมายถึงการเงิน หมายถึงความรัก หมายถึงความสุขอยู่แล้วนะคะ การที่โคจรเข้าไปรับตำแหน่งประอยู่ในภพลาภะเนี่ยก็จะทำให้เกณฑ์ของการเงินเนี่ย drop ลงไปนะคะ อาจจะได้ก้อนเล็กลง อาจจะมีความสม่ำเสมอน้อยลง จากที่จะมาเป็นก้อนใหญ่ก็มาเป็นงวดๆแทน หรือมีเรื่องที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการงานนะคะ ปูพื้นมาให้ดีเลยตั้งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรก ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะได้สบายหน่อยนะคะ อะไรที่มันยาก อะไรที่จะต้องติดต่อกับคนที่มี power เนี่ยทำซะให้เสร็จตั้งแต่ในช่วงครึ่งเดือนแรก ส่วนช่วงครึ่งเดือนหลังก็ตามน้ำไปเลยนะคะ มันก็จะสบายจะคล่องตัวหน่อยนะคะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังเรื่องของการเงินเนี่ยก็อยากให้ดูแลให้มากหน่อยนะคะ ระวังเรื่องของการใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายบ้าง หรือใช้เงินกับเรื่องที่มันไม่สมควร เรื่องที่มันยังรอได้นะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยก็จับตาดูให้ดีสักหน่อย เพราะว่าจะมีอารมณ์ที่เวลาเห็นอะไรถูกใจแล้วก็อยากจะซื้อหาอยากจะเอามาเก็บเอาไว้นะคะ รวมถึงในเรื่องของการเงินการลงทุนด้วยช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยระวังให้มากสักหน่อย มีเกณฑ์ที่จะเสียรู้คนได้นะคะ เพราะว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะมองโลกในแง่ดีมากเกินไป แล้วก็ละเลยเรื่องของความเสี่ยงที่ควรจะต้องใส่ใจนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดในเรื่องของการเงินการลงทุนเกิดขึ้นได้ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังเรื่องของการเงินเนี่ยรอบคอบไว้สักหน่อยจะดีกว่านะคะ แล้วก็เรื่องของโชคลาภนะคะ ในช่วงเดือนตุลาคม มีดาวเกตจรเข้ามาอยู่ในภพลาภะนะคะ ก็มักจะมีโชคลาภจากเรื่องของผู้ใหญ่จากเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสได้อะไรเข้ามาแบบฟลุกๆ มีโอกาสได้ลาภลอยในเรื่องของการงาน แล้วก็มีโอกาสได้ลาภลอยในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ซึ่งเลขนำโชคในเดือนตุลาคมเนี่ย ก็จะเกี่ยวข้องกับญาติผู้ใหญ่ที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะคะ หรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่เสียไปแล้วก็ได้นะคะ เพียงแต่ในช่วงเดือนตุลาคมเองก็อย่าทุ่มมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเป็นเดือนที่การเงินยังไม่นิ่ง ยังไงก็เน้นเรื่องของความสนุกสนานเอาไว้ก่อนจะดีที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ เดือนตุลาคมนี้ก็อยากให้ดูแลสุขภาพทั้งของตัวเองและญาติผู้ใหญ่เอาไว้สักหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่ยังคงเจ็บป่วยได้ง่ายและหายยากอยู่นะคะ ก็ดูแลอย่าให้เจ็บป่วย อย่าให้ไม่สบายกันได้จะดีที่สุด เพราะว่าถ้าเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วก็จะเป็นเรื่องของการที่รักษายาก หาสาเหตุยากบ้าง เป็นเรื่องของอาการป่วยกระทันหันบ้าง หรืออาจจะทำให้กลายเป็นโรคเรื้อรังได้นะคะ แล้วก็ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยใส่ใจเรื่องของสุขภาพจิต เรื่องของจิตใจเอาไว้ให้มากสักหน่อย เพราะว่าเป็นเดือนที่ยังคงจะมีความเครียดสะสมได้มากอยู่นะคะ ช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ก็อยากให้เน้นเรื่องของความผ่อนคลายนะคะ เน้นพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ระวังถ้าเกิดนอนไม่หลับขึ้นมาอาจจะไม่มีสมาธิในเรื่องของการงานได้นะคะ แล้วก็อยากให้ระวังเรื่องของกล้ามเนื้อ เรื่องของเส้นประสาท เรื่องของระบบสมองต่างๆนะคะ และถ้าใครมีโรคประจำตัว มีโรคเก่าที่เคยเป็น ก็ขอให้ดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ย อยากให้ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทางไว้สักหน่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือทางน้ำทางอากาศนะคะ แต่เน้นการเดินทางทางน้ำเป็นพิเศษนะคะ หรือถ้าคุณจะต้องเดินทางในช่วงที่ฝนตก ในช่วงที่น้ำท่วมอยู่ ขอให้ใช้ความระมัดระวังรอบคอบกันให้มากด้วยนะคะ นอกจากนี้เวลาจะเดินจะเหินอะไรเนี่ยก็อย่าใจร้อนจนเกินไปนะคะ แล้วก็อย่าใจลอยด้วย ระวังจะตกจากบันไดหรือตกจากที่สูงเอาได้นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการเมาแล้วขับ แล้วก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการที่ง่วงแล้วไปขับรถกันด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนไม่โสด เดือนตุลาคมนี้ก็อยากให้หมั่นเติมความหวานให้มากๆสักหน่อยนะคะ เพราะว่ามีดาวศุกร์กับดาวพุธโคจรกุมกันอยู่ในภพกัมมะภพของการงานแบบนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของการเติมความหวานให้กับชีวิตด้วยนะคะ และถ้าความรักดีทีมเวิร์กในบ้านดี ครอบครัวเข้มแข็งนะคะ เรื่องของการงานการเงินในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ก็จะเข้มแข็ง จะโดดเด่น จะเฮงมากตามไปด้วยนะคะ เพียงแต่ก็อยากให้ดูแลเรื่องของความเครียดความกดดันจากหน้าที่การงาน หรือในเรื่องของการเงินเอาไว้บ้างนะคะ เดือนตุลาคมนี้นะคะ คุยกันให้เยอะๆหน่อย มีเป้าหมายอะไร วางแผนอะไรไว้ หรือในเรื่องของการเงินยิ่งต้องคุยกันให้เยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยยังมีเกณฑ์ที่จะกระทบกระทั่งกันในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการงาน หรือจากอารมณ์ที่มีความเครียดมีความหงุดหงิดมาจากนอกบ้านได้อยู่นะคะ ส่วนคนโสดในช่วงเดือนตุลาคมนะคะ ดวงความรักช่วงครึ่งเดือนแรกกับช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะค่อนข้างต่างกันนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกจะดีกว่า โดดเด่นกว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกจะมีโอกาสเจอคนถูกใจ คุยกันถูกคอนะคะ ผ่านหน้าที่การงาน เป็นคนที่ติดต่อกันทำงานด้วยกันแบบนี้นะคะ ถ้าได้คนที่มีเหตุมีผล หน้าที่การงานดี มีความรู้การศึกษาดีนะคะ เป็นคนที่ธรรมะธรรโมหน่อยก็จะถูกโฉลกมากนะคะ ส่วนช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ดวงความรักมันก็จะ drop ลงไปบ้างนะคะ จากการที่ดาวอังคารที่เป็นนิจเนี่ยจรมาเล็งลัคนา เรื่องของความรักก็จะ drop ลงไป คุณภาพอะไรก็จะ drop ลงนะคะ คนที่เจอในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ก็มักจะเป็นคนที่ถ้าไม่สถานะทางสังคมต่ำกว่าคุณก็จะเป็นคนที่ตำแหน่งหน้าที่การงานต่ำกว่าคุณนะคะ และนอกจากนี้ในช่วงครึ่งเดือนหลังก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนมีตำหนิ เจอคนที่เคยแต่งงานเคยมีคู่มาก่อนด้วยนะคะ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังถ้าคุณเน้นเรื่องของความรัก อย่าลืมสังเกตด้วยนะคะว่าเขาโสดจริงชัวร์จริงนะคะ อย่าลืมสังเกตด้วยว่าเขามาแบบคลีนๆมาแบบไร้พันธะนะคะ แต่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ถ้าเป็นความรักทางไกล หรือเป็นการคบกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ อันนี้ก็มีเกณฑ์ดีอยู่นะคะ จะมีเกณฑ์ดีกว่าในเรื่องของความรักด้วยเหมือนกันนะคะ เดือนตุลาคมนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนนะคะ บุญรักษาค่ะ